ร่องน้ำแดงจากนารายณ์ครับ
น้ำเงิน
น้ำเงินนั้นเจ้าแม่ประดูเงิน
เจ้าแม่ประดูเงิน
อ้าว ชิง ชนะเลิศถ้วยพระราชทานเรือ 40 ทั่วไปเที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกครับ
แต่ยังเหลือคาใจระหว่างชาละวันกับเพชรพิมายเนาะ
ครับ
ครับต้องกลับสายน้ำด้วยเนาะทั้งคู่ต้องพายกลับสายน้ำ
จะให้เรือ20เรือ40ทั่วไปแข่งก่อน นะครับหลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของท่านแหละที่นี่ โกครับ
ครับลอยลำมาเลยครับลอยลำกลับมาเลย
จะไปไหนอีกนั่น
กำลังเลี้ยวแล้วนะ
ใจ
ไปกลับเรือเอาใต้สะพานซะละมั้งผู้กอง
ใจ ครับแล้วเรือ20ครับ
โอ้โหลอยอยู่เต็มเลยลอยไปศาลนู่นขอบ้คุณเรือ
โอ
ขอบคุณนะ
20 ทุกลำครับ
ขอบคุณจริงๆครับจากใจครับ
ครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคู่นี้
ถ้าลอง
เราก็พายกันมายกกระโยกกันมาเลยครับ
มืดแกบอกว่าแกจะจุดเทียนที่หัวเรือแหละ
ครับจุดเทียนก็ดับครับต้องจุดธูป
จุด
วาบวาบวาบเหมือนกันเนี่ย
<laughs>
จนผีกระสือเลยนะอาจารย์ไม่รู้อะไรเป็นไรเลย
เหรอ
สาร
ครับ
ที่สตึกเขาใช้ไฟส่องที่ไปเวลาไปกรีดยางอ่ะ
อ๋อ
เอาไว้หัวเรือมัดไว้โอ้
จะได้มีไอ้นั่นน่ะใช่ไหมแป๊บ
แวบแวบแวบมาเลยยิ่งกว่ากระสืออีก
แหม
แต่ที่นี่มีไฟ
ครับ
สนามอยู่ครับเนี่ย
พอได้พอได้ ไฟเยอะครับไม่ต้องกลัวครับแต่อย่าให้ค่ำเลยครับ
ใช
นะมัน่ดูลำบากครับ มันดูลำบากเพราะว่าท่านผู้ชมนั้นรอคู่นี้ครับคู่ชิงในฝันครับ
กูชิงในฝันเที่ยวแรกครับ
เที่ยวแรกครับ
ท่านผู้ชมนั้นเต็มสนามเลยครับนั่นตั้งแต่จุดนี่นะครับทางจุดแรกนั้นยาวจนถึงจุดปล่อยเลย
เป็นการรีแมตช์คู่ปีที่แล้วไหมเนี่ย
ใช่
ครับ
ระหว่างประดูกับ
โอ้คู่ชิงที่แล้วใช่ไหม
จักรนารายณ์เนี่ย
ถ้าไม่ดูคู่นี้ก็ถือว่าไม่ได้มาที่นี่ครับปีนี้ นะครับสุดยอด สุดยอดสิพายครับแถวแนวหน้าทางนั้นครับวันนี้ เรียกว่าตัวดีๆทั้งนั้นครับ
ใครที่ขโมยแฟนมาต้องกลับไปบ้านต้องไปตอบให้ถูกนะ ว่าเที่ยวแรกใครอยู่ร่องน้ำแดง
เช็คข่าวด้วย
เช็คนะ
<laughs> ไม่งั้นจะโดนไม่ใช่น้อยเหมือนกันครับ
บางคนนอนฟังอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแล้วเนี่ยออกจากห้องแอร์มาต้องรู้ว่าเขาเกิดเขาถามว่าเที่ยวแรกคู่ชิงชนะเลิศใครอยู่แดง
ใครอยู่แดงเสร็จเลย นะครับ
แล้วก่อนคู่ชิงชนะเลิศเป็นใคร
เป็นใครใครชนะคู่นั้น
โอ้โห เป็นเรื่อง
เป็นเรื่องเลย นะครับต้องถามผู้มีประสบการณ์ครับ
<laughs>
ถ้าถามและตอบไม่ได้เนี่ยแฟนก็จะบอกว่า
ไม่เคย
ครับก็
แกไปไหนมา
ดูที่เพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือน
ครับ
แล้วก็เพจเที่ยวพิมายครับสองเพจเนี่ยครับเปิดดูไลฟ์สดได้
ครับ ดูในเพจก็ได้แล้วเอาไปตอบภรรยาที่
ครับ
ครับ
บ้าน
ก็อยากจะเรียนว่าสนามแห่งนี้ร่องน้ำนี่ทางกรมชลได้ทำการเคลียร์เรียบร้อยครับความลึกความตื้นนะครับเท่ากันกระแสน้ำไม่ได้เปรียบเสียเปรียบครับ นะครับสนามแห่งนี้นี่เป็นน้ำนิ่งที่สวยทีเดียวครับ นะครับ
ครับประดูครับประดูวนมาเลยครับจากละลายเขารอนานแล้วครับ
ก็ เดี๋ยว
จากละลายข้าวเทียบทุ่นในร่องน้ำแดงแล้ว
อย่าให้พี่เนตตาเขียวนะยิงเลยนะพี่เนนี่ยิงเลยนะ
<laughs>
ไปสุดโค้งเลยประดู
เอาละ
ขอบคุณเรือ20ใบพายทุกลำครับ เป็นภาพที่สวยงามและจันทร์มงคลกันไปลอยเป็นแพเลย
เปิดให้ดู ครับ ครับ โอ
อยากจะพายใจจะ
้
ครับเพราะ 20 ฝีพายนั้นเหลืออีกลำละ1เที่ยว
ขาดนะ ครับ
มีจ
ก็จะจบครับเพราะว่าเขาพายยกขโยงมา
อ VCD ขนาดใหญ่ทั้งสองฝั่งฝั่งอำเภอพิมายและฝั่งที่ว่าการอำเภอครับมีจอทั้งสองด้านเลย นะครับแต่ฝั่งโน้นก็ สุริยันฉายแสงแทงสายตานิดหนึ่งครับ ต้อง คล้ายๆต่อเป็นสาวจันทร์กั้งโกบแหละ นะครับไม่อย่างนั้น แสงจะแรงพอสมควร เอาละครับลอยลำมาแล้วครับประดูครับประดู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  โดยการนำของท่านผู้กองบุญส่ง นะครับ
ครับเรือที่จะไปสวนเทพปทุมก็รอเขาประกาศรายชื่อเนาะ
ในวันพรุ่งนี้เย็นๆ
ใช่เดี๋ยวเขาจะประกาศ
โอ้ ไม่ใช่ในวันที่ 12 เย็นๆ
วันที่ 12ครับ ตอนนี้สมัครมาเยอะแล้วนะครับ
เยอะ 55 ฝีพาย สมัครมาเยอะจะประกาศผล8ลำ40 ฝีพายสมัครมาเยอะจะประกาศ8ลำ10 30 ฝีพายรับ12ลำแต่มาเยอะมากเรือพายมาท้องถิ่น10 ฝีพายได้ข่าวว่าประมาณ20 กว่าลำแล้ว นะครับเดี๋ยววันที่ 12 เย็นๆจะประกาศนะครับแล้วก็จะส่งหนังสือเชิญ นะครับ ไปยัง เรือที่ได้รับการคัดเลือก ค่าเชิญเรือผมขออนุญาตแจ้งล่วงหน้าเลยเรือ55 ฝีพาย 60,000 บาท40 ฝีพาย 40,000 บาท30 ฝีพาย 30,000 บาทเรือพายม้า12 ฝีพาย 10,000 บาทครับ รางวัลชนะเลิศเรือใหญ่ 300,000 40 200,000 30 100,000 แล้วก็พายม้า 100,000 ครับ นะครับ
โอ้โห
ขายม้า 100,000อ่ะ
ครับ
พี่ออดมีเรือไฟฟ้าส่งไหมล่ะพี่ออด
เรือ
รวมแล้วเกือบล้านไหมนะ
ไม่มี
ครับเรือ55นี่มีรางวัลถ้วยกอถ้วยขอ40ถ้วยกอถ้วยขอ30มีถ้วยกอที่ขอตกรอบ 4ลำครับ
ครับ
เรือพายม้ามีถ้วยกอถ้วยขอและถ้วยคอ ถ้วยพระราชทานนี่คือถ้วยกอครับ
ครับ
นะครับขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินี และก็สมเด็จพระเทพนะครับแม้กระทั่งเรือพายม้าก็เหมือนสนามแห่งนี้ครับได้รับพระมหากรุณาธิคุณท่านจะเห็นว่ามีถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระราชินี สมเด็จพระเทพและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอครับเป็นสนามที่ถือว่าได้รับพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวสำหรับสนามลำน้ำจักราชแห่งนี้ครับ
ครับ
เข้าเทียบทุ่นแล้ว แดง
จักรนารายณ์นารายณ์
น้ำเงิน
น้ำเงิน
เจ้าแม่ประดูเงินกองทัพเรือ
เอาละครับพี่น้องครับปาดหัวตัวเท่ารอบชิงชนะเลิศครับถ้วยพระราชทาน
ทรเจอทบ
ในเที่ยวแรกครับ ดูซิว่าล่องน้ำแดงครับอยู่ฝั่งรถครับใส่เสื้อสีเหลืองนั่นเลยไม่ธรรมดาครับพยัคฆ์ร้ายไม่มีวันตายครับหรือว่าผู้น้องครับในนามจักรนารายณ์ครับเรือผู้ลูกจะพายกับเรือดีครับในนามของ กองทัพเรือครับหน่วยต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่งจังหวัดชลบุรี เอาละครับพี่น้องมาแล
ออก้มาแล้วจ้า
ว
คู่นี้ออกมาแล้วครับใครบอกว่ามาดูเตรียมทีมยังไงโปรดติดตามใครบอกว่าจักรละลายเตรียมทีมยังไงก็โปรดติดตามครับคู่นี้ของจริงครับของจริงแน่นอนของจริงแน่นอนไอ้เมื่อเช้าได้ไอ้เมื่อเช้าได้บางอย่างเล็กน้อยแต่วันนี้จริงแน่นอนของจริงแน่นอนประจันมาแล้วเปิดประจันมาแล้วมัวละอมัวละอเปิดไอ้แป้งฝั่งโน้นเปิดแป้งสิงห์มาโดนเปิดไอ้ไทยในไทยผ่านอัดในไทยผ่านอัดขึ้นมาอัดขึ้นมาจะถอยไงว่าไงแล้วตอนนี้เจอกันในน้ำของเจ้าแม่ประดูทองเจ้าแม่ประดูทองเปิดเต็มที่เปิดเต็มที่ละอองสุดหล่อเปิดแล้วจ้า
ต่างคนต่างเปิดตอนนี้กอดคอน้ำมันเกินเสมอกันมาเลยยังมองไม่ออกว่าใครนำใครตามร่องน้ำสีแดงได้แล้วจักรนารายณ์สจวิจักรพัวไว้สจวิจักรพัวไว้จะจับได้ไหมเจอเจ้าแม่มาดูกันครับผู้กองผู้ตรงอิ่มทิมครับต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างไปต่างคนต่างไปตอนนี้กอดคอสะบัดเกินเสมอกันแล้วเว้ยจักรนารายณ์จักรนารายณ์จะไปแรงแซงหนีได้ไหมมาดูกันกอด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 มาดูกันจะแตกแล้วจะแตกได้หรือไม่ได้
เอาละโว้ยล็อตแรก300 เมตรจะคู่กีสูสีมาดูไอ้ล็อตที่สองนี่แหละใครจะเคาะใครจะมีใครจะเคาะใครจะมีระวังเจ้าแม่ประดุงเงินเจ้าแม่ประดุงเงินก็จักรลาวายแล้วหัวเรือเมื่อจักรลายไล่แรงแรงแล้วเว้ย
เอาละโว้ยฉีกความมันครับลอยไปดูไทยเอาละเว้ยจากตะไลล่องน้ำแดงให้แรงจากนี้มาดูกันมาดูกันไม่ยัง้ไม่รอไม่ท้อไปแล้วมาดูกันไล่บอลไล่บี้ไล่บอลวันให้บอลไล่บี้จากตะไลไปแล้วอย่างนี้จากตะไลนี้มาดูจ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 ี้จากตะไลนี้พรวดเข้า
โอ ย เข้าเส้นชัย
เส้น ชัย ขอเสียงตบมือนะครับ
ผลการตัดสินครับคู่ชิงชนะเลิศถ้วยพระราชทานเที่ยวแรก เรือที่ชนะได้แก่เรือ
เรือ
เรือ
จักรนารายณ์ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเป็นฝ่ายชนะครับท่านผู้ชม
ครับเดี๋ยวอดใจรอครับเดี๋ยวเราจะแทรกประกาศให้ว่าจะแทรกตรงไหนเนาะในเที่ยวกับสายน้ำครับ
ต่อไปครับคงเป็นคู่ที่55น้องๆเนาะ20ครับโอ้ยลอยลำกัน เต็มไปหมดครับ เชิญครับเรือ20ท้องถิ่นครับ ร่องน้ำแดง1ครับสาวน้อยวรินทร แดง2เทพพิทักษ์น้ำเงิน1เสมียนสนอสิงห์ดงใหญ่น้ำเงิน2สิงห์ตำบลนิคมครับ โอ้ลอยลำมาแล้ว ลอยลำมาแล้ว
เอาดูยาว เกือบใหญ่ครับแม่เกือบใหญ่ที่สุดในสนามครับ
ครับ
เที่ยวแรกเป็นการชิงถ้วยพระราชทานครับแม่ ดูแล้วสนุกครับจากนารายณ์หิ้วมาตลอดครับ มาดูเงินแซงไม่ทันครับถ้าทันก็จะชนสะพานพอดี
ว่าตอนนี้แม่เรือก็มันครับฟุตบอลก็มันครับตอนนี้หมอนทองนำ
ครับ
1-0
โอ้โห
แม่
สุดยอดครับมาดู
เอามาดูประเภทจิ๋วพี่มันจ๋า
เที่ยว ครับ
แม่มีอย่างใหญ่อย่างกลางอย่างจิ๋วครับนี่ก็เรียกรุ่นจิ๋วจ้ะ
ครับ
20ไปพาร่องน้ำแดงสาวสวยวรินทร์ ของพี่น้องท่าหลวงครับเจอกับเทพพิทักษ์จากเทศบาลร่องกอใหญ่
ครับ
น้ำเงินหนึ่งครับ ได้แก่เสมียนสนอเพราะสนานเมืองสถานแผ่นดินไหวแต่ว่าสนามนี้ใช้แค่สี่พยางค์ก็พอเถอะเดี๋ยวโคศกจะเบิดแรงก่อนครับเสมียนสนอและน้ำเงินโสก็สิงตำบลนิคมไอ้หนุ่มป่ามันนกติดแหมฟอเรสฟอเรส
ครับเที่ยวที่56นะครับแดงหนึ่งเม้งการยาง นะครับหรือว่าอภิชาติฟาร์ม
เม็งการยางเอ็กอภิชาติฟาร์มครับ
ครับเอ็กอภิชาติฟาร์มครับเอ็กอภิชาติฟาร์มนี่แม่สนับสนุนโรงเรียนหมอนทองด้วย
ครับ ครับ
นะครับ